รับการส่งได้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาพบกับน้องตาลอีกแล้วนะคะ นางสาวจุฑามาศ กาญปัญญา นักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ น้องตาลจะมาพูดถึงธุรกิจไร้คนขายสุดล้ำนะคะ ซึ่งธุรกิจนี้ทันสมัยมาก ซึ่งเป็นธุรกิจที่เข้าร้านเองช้อปปิ้งเองและจ่ายเงินเอง เหมือนร้านสะดวกซื้อไร้คนขายนั่นเองค่ะ เป็นธุรกิจแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ หรือว่าเป็นธุรกิจแห่งแรกของไทยเลย ชื่อว่า S Bingo Box เป็นความร่วมมือของ เอส ซี จี X Bingo Box ซึ่ง Bingo Box เป็นโครงการของอู่ซ่านบริษัทสัญชาติฝรั่งเศสกับสตาร์ทอัพของจีน จึงมีการเปิดร้านค้ารูปแบบนี้ในจีนมาเมื่อ สอง ปีก่อนนะคะ ปัจจุบันมีมากกว่า ห้าร้อย สาขา แล้วนะคะ ซึ่งเปิดในประเทศไทย แล้วก็สาขาบางสาขานะคะ ก็จะมีล้อที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วย ที่จีนอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะคะ แต่ที่ไทยนะคะก็คาดว่าเพิ่งเกิดขึ้นหรือว่าเพิ่งเคยพบเห็นค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ